สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลไปดูกันนะคะว่าเรื่องเด่นๆของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้คือเรื่องอะไรบ้างค่ะ เรื่องเด่นๆของคุณเลยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ ราชาถือดาบ 5ถ้วยนะคะ 2เหรียญ 4ไม้เท้าค่ะ แล้วใต้สำรับของแม่หมอเป็นไพ่ The Devil เรื่องเด่นๆเลยนะคะแม่หมอมองว่าเป็นในเรื่องอารมณ์และก็ความรู้สึกค่ะชาวตุลจริงๆเนี่ยพลังงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะแต่สำหรับคนที่กำลังเบื่อชีวิตเหมือนกับหมดไฟ หมดแรงบันดาลใจรู้สึกว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยว่างหรือปล่อยให้ตัวเองเนี่ยแบบ เหมือนกับถ้าสมมติว่าทำงานก็ทำไปแบบนั้นแหละแต่มันไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ยมันไม่มีไฟในการทำอะไรเลยประมาณนี้เนาะ อารมณ์และความรู้สึกเนี้ยมันจะหมดไปบางทีเนี่ยคุณอาจจะนอยอาจจะนอยกับเรื่องบางเรื่องในชีวิตที่มันเกิดขึ้น อาจจะไม่อยากฟังอะไรไม่อยากรับรู้อะไรนะบางคนยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆเงี้ยไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะintrovert มากในช่วงจังหวะนี้เนาะแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนทำอะไรเลยนอกจากที่จำเป็นจริงๆก็เหมือนกับเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบก็เหมือนแบบ มันสังกะตายเนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าใครที่เข้ามาฟังแล้วคุณไม่ได้อารมณ์นี้ก็แปลว่า energy นี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าจู่ๆตัวของคุณเองเนี่ยก็แบบ มันเหมือนกับตื่นรู้ว่ามันเหมือนกับ จะอยู่ในอารมณ์นี้ในสภาพนี้ในความรู้สึกนี้ ไปทำไมเกิดประโยชน์อะไรอยู่ๆคุณก็รู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองเห็นสิ่งที่คุณจะทำ อยู่ๆก็เกิดไฟเกิดแรงบันดาลใจเกิดในเรื่องของการตัดจบกับบางสิ่งบางอย่างเหมือนกรวดน้ำคว่ำขันอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอไม่รู้นะว่า คุณเจอเรื่องอะไรมาบางทีนี่ก็อาจจะเป็นความรักหรือเป็นเพื่อนเป็นงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ รู้สึกว่าทำให้คุณเซ็งอะนะคะทีนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอาละหลังจากนี้ฉันจะลุกขึ้นฉันจะไม่ให้ค่ากับเรื่องนี้ละจะไม่ให้ค่ากับสิ่งนี้จะไม่ให้ค่ากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกต้องสั่งกระตายอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้เนาะมันก็เหมือนกับว่าฉันกรวดน้ำคว่ำขันให้เลยก็แล้วกันฉันรู้ว่าสิ่งดีๆเนี่ยรอฉันอยู่อีกเยอะเลยคุณจะเกิด mindset ที่ดีคุณจะเกิดอารมณ์ในเรื่องของ no สน no care อีกต่อไป เรื่องนอยๆเรื่อง ที่ทำให้คุณอารมณ์เศร้าหมองเนี่ยมันก็จะหายไป คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณจะกลับมายิ้ม คุณจะกลับมารับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วเมื่อคุณคิดได้เช่นนั้น เมื่อคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย energy ของคุณเนี่ยมันเป็น energy ที่ดึงดูดเงินทองนะแม่หมออยากจะบอกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณหมดไฟไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ไม่นานนะคะ เมื่อคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณก็มาแบบ เริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณจะเกิดพลังมหาศาล อันนี้เรื่องจริงเลยนะ คุณจะเกิดพลังมหาศาล คุณอยากจะเอาชนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดเป็นพายุทอร์นาโดขึ้นมาเลย แต่ ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ แรงดึงดูดของคุณเนี่ยเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไร โอ้โห มันดูเป็นเงินเป็นทองเข้ามา มันดูเหมือนมันดีไปหมดเลย เหมือนคุณสดใส คุณได้เป็นตัวของตัวเอง คุณได้ออกไปเต้นรำ คุณได้ออกไปในสังคม คุณได้ใช้ชีวิตของคุณเหมือนสุดโต่งหรือสุดหลุดโลกไปเลยได้นะคะ ชาวตุลจริงๆ เหมือนหลุดโลกไปเลย เหมือนแบบฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ในไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Devil แม่หมอมองว่าเมื่อคุณผ่านสถานการณ์แย่ๆ แล้วคุณเติมไฟให้กับตัวของคุณเนี่ยมานะขึ้นมาในช่วงหลังจากนี้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าคุณจะเป็นผู้มีอำนาจหรือผู้มีอิทธิพลหรือใครๆก็ ต้องยอมรับในความ บ้าบิ่น ในความหลุดโลกของคุณ เอาจริงๆนะ บางคนเนี่ยต้องทำอะไรที่แบบ คือนั่งพับเพียบเรียบร้อยไม่ได้อะค่ะ <laughs> มันจะต้องออกมาแสดงตัวทำนู่นทำนี่ทำอะไรที่มันดูแบบเป็นสีเทาๆขาวลบๆนู่นนี่นั่นแล้ว มันดึงดูดเงินอะแต่ว่าจิตใจของคุณต้องแข็งแกร่งนะคะ ต้องแข็งแกร่งห้าม no สน no care แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิด นึกภาพออกไหม คุณไม่ได้ไปทำในสิ่งที่ผิดนะ แต่แม่หมอมองถึง energy ของคุณนะคะ นะ มันอาจจะต้องเจอกับข่าวลบๆ ข่าวเสียหายอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันจะไปเพิ่มพลังปีศาจในตัวของคุณเนี่ย ปลุกมันขึ้นมา แล้วคุณจะเหมือนกับฝ่าพายุทอร์นาโดนะคะ หรือเป็นทอร์นาโดเองด้วยซ้ำไปที่คุณจะแบบกวาดทุกอย่างเรียบอะเอาจริงๆนะ คุณจะแบบ ลุกขึ้นมาทรงพลังแข็งแกร่งแล้วก็ คือหลังจากนี้มันเหมือนกับ คุณอยากได้อะไรอะสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเลยนะ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันจะเกิดเป็นพลังแห่งแรงดึงดูดเหมือนพายุที่ไปกวาดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณอะมันเหมือนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชนะ นะคะ คุณชนะต้องแบบนี้สิ มันเหมือนเป็นพลังงานของคนที่บุกเบิกอะไรบางอย่างที่ หรือพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นนะคะ ว่าสิ่งที่ทำให้คุณนอยเนี่ยหรือพลังงานนะคะ มันกระจ่างแจ้งมันเป็นความอ๋อความจริงมันคือแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้ประมาณนั้นเนาะแล้วมันเหมือนกับคุณเป็นผู้ชนะที่แบบ ยิ้มเยาะอ่ะ กับสิ่งที่ทำให้คุณนอยอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นของคุณเนี่ยก็คือชัยชนะและความสำเร็จซึ่งมันส่งให้คุณเนี่ยดูโดดเด่นมากเป็นผู้ชนะที่แบบว่า ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้แบบเรียกว่าเฮ้ย กล่าวถึงคุณในแบบที่ว่า ต้องอย่างนี้สิต้องคนนี้สิต้องแบบนี้สิอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเช่นนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ในระหว่างนี้ถ้าคุณอารมณ์น้อยๆและความรู้สึกของคุณมันยังไม่ค่อยโอเคเนี่ยเดี๋ยวคุณจะลุกขึ้นมาแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันให้กับสิ่งนั้นไปเลยบุคคลนั้นไปเลยหรือใครก็ได้ที่มาทำให้คุณรู้สึกนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดให้คุณอีกสัก3ใบสิ แล้วหลังจากนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานของความเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างหรือเป็นคนที่บุกเบิกอะไรบางอย่างหรือพิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างนะคะที่ท้าทายมากๆเลยนะชาวตุล อ่ะ แล้วก็3ดาบ1เหรียญ โอ้โห10เหรียญ อ่ะ ความเจ็บปวดนี้มันคุ้มค่า เพราะเมื่อคุณก้าวข้ามความเจ็บปวดนี้ที่ทำให้คุณทุกข์ใจอย่างหนักนะคะเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะสิ่งที่จะตามมาคือ คุณต้องรับไว้เลยนะคะความมั่งคั่งและความร่ำรวย คุณจะพิสูจน์ตัวเองจะมีเงินก้อนใหญ่หรือโอกาสดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเลยนะ10เหรียญกับ1เหรียญเนี่ยคุณจะรวยมหาศาลเงินทองจะหลั่งไหลคุณจะดึงดูดเงินดึงดูดทองนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คือต้องบอกเลยนะคะว่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะคุณเป็นคนที่ดีแต่แม่หมอมองว่าคุณถูกกระทำหรือทำให้ เป้าหมายของคุณหรือว่า อุดมการณ์ของคุณเนี่ย มันถูกย่ำยีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะเนี่ยรู้สึกเหมือนมันเพราะคุณเป็นตัวของตัวเองมากไม่มีไพ่ใบไหนที่บอกว่าคุณ ทำในสิ่งที่ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่คุณจะได้เนี่ยมันคุ้มค่าตอบแทนในความเจ็บปวดของคุณ อ่ะสมมติว่า ถ้าเป็นในเรื่องของโซเชียลนะในสื่อโซเชียลนะสมมุติว่าคุณไปทำอะไรบางอย่างก็แล้วแต่แล้วคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรแล้วเขาก็บูลลี่คุณแล้วเขาก็เขียนแบบเหมือนชาวเน็ตสมมุติอันนี้แม่หมอสมมุตินะเพราะแม่หมอเห็นตรงนี้นะคะ คุณอาจจะแคปทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างอะลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เอาไปฟ้องเหมือนกับที่มันเกิดกรณีหลายๆกรณีเนี่ยก็ได้นะคะถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยค่ะเพราะเงินมันจะหลากไหลมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ มันเกิดจาก ความฮึดสู้ ความฮึดสู้ใน ความเจ็บปวด ความฮึดสู้กับความเจ็บปวดนะคะ แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันเหมือนคุณกำลังที่จะแสดงตัวตนของคุณเนี่ยแบบว่าฉันไม่ใช่คนผิด แล้วคุณสามารถพิสูจน์ตัวของคุณได้ เจ๋งมากเลยอะนะคะ ชาวตุลเอาเป็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนั่นคือเตรียมตัวรับความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลย เงินทองจะหลั่งไหลมาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่ energy ตรงนี้เนี่ยที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณค่ะ โอเคนะคะ ไพ่อาจจะเรียง <laughs> มันแบบมันลื่นนะคะ โอเคนะคะ ก็ เอาเป็นว่าแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวตุลก็แล้วกันนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียด แม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ